แต่ถ้าเราตื่นขึ้นมาเราไม่หลับเราก็ทำแบบนี้ค่ะ
อ๋อครับ
แต่กลางวันที่จะไม่ค่อยมีเวลาแต่กลางวันใช้วิธีลืมตาทำเอาตัวรู้อยู่กับปัจจุบัน
โอ้ดีพี่
พอเวลามันจะหลงไปอย่างอื่นพี่ก็จะต้องนึกในใจว่า หลงแล้วรู้อย่างเงี้ย
อืม
สติมันกลับมาหรือไม่บางทีก็เอามาตรงปลายจมูกเพราะปลายจมูกพี่เนี่ย มันจะมีคลื่นตึ๊บตึ๊บอยู่ตลอดเวลาตรงจมูกอ่ะ
ครับพี่
อันนี้ได้มาตั้งแต่ปี 40 ที่ปฏิบัติกับพระอาจารย์รัตน์
ครับพี่
หลังจากนั้นเสร็จแล้วตัวตึ๊บตึ๊บที่จมูกเนี่ยพอเราทำจิตนิ่งๆอ่ะมันจะตึ๊บตึ๊บตึ๊บชัดเลย
อืม
แล้วอีกทีมันก็จะขึ้นไปที่ จักระเจ็ด
อืมอืม
จักระเจ็ดมันก็จะตึ๊บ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 แล้วบางทีมันก็จะมาที่หัวใจที่เหมือนที่อาจารย์บอกมันมีแรงบีบอ่ะ
อืมอืมอืม
ที่หัวใจแล้วพอหลังจากนั้นที่ถ้ามีแรงบีบที่หัวใจพี่ก็จะทำแบบอาจารย์อ่ะก็คือพัดลม
อืมอืมอืม
หรือถ้าไม่มีพัดลมพี่ก็จะเอาแอร์ความเย็น
อืมอืมอืม
มาโดนผิวอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่ามันก็วาบวาบวาบไปแบบเนี้ยพี่ก็ทำอย่างนี้ไม่รู้ผิดหรือถูก
อืม ว่า อืม ถูกครับถูกครับพี่อ่า ตอนนี้พี่ก็เบาขึ้นเยอะเลยนี่เนาะใช่ไหมฮะ
เห็นชัดเลยว่าคลื่นที่หน้าอกที่อาจารย์บอกว่ามันแน่นเลยนะ มันเห็นชัดเลยเมื่อคืนนี้ว่า มันสลาย
อืม
มันค่อยๆสลายไม่ใช่สลายจนหมดนะ
อืม ครับครับ
มันยังมีอยู่แต่มันเห็นเป็นคลื่นแล้วมันค่อยๆแตกตัวออกจากที่มันแน่นนะ
อืมอืมอืม
ไม่รู้เราคิดเองหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่า เราก็ดูมันเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆวาบออกวาบออกไปทางหัวบ้างขึ้นหัวบ้าง บางทีก็ไปในตัวเงี้ยค่ะออกไปมือแต่เท้ากับมือเนี่ยมันหนักมากเลยอ่ะอาจารย์กุ้งมันเป็นอะไรก็รู้มันเหมือนกับ
อืม อ้าว ก็มันธาตุที่มันกระจายที่มันแตกออกนั่นแหละพี่มันไปอยู่ที่ปลายเท้าปลายมือ ตอนมันอยู่ในอกเราเนี่ยเราไม่ค่อยรู้ชัดนะแต่พอมันดับแล้วมันคลายออกเนี่ยเราจะรู้เลยว่าโอ้โหนี่มันหนักมากเลยมันลงไปปลายเท้าปลายมือนี่มันชาหนักชาหนักเนี่ย ของพวกนี้มันเป็นของหนักนะพี่ เราจะรู้ชัดตอนมันคลายออกเนี่ยแหละ อืม
แต่พอเรามาออกกำลังหมายถึง มาบริหารนิดนึงเขย่งเท้าบ้าง พี่ต้องทำทุกวันอะนะปรากฏว่ามันก็เบาขึ้นทำให้เราเดินเหินได้
อ่าใช่
ดีขึ้นอะ
ใช่เพราะจริงๆบางทีเนี่ย ไอ้สิ่งเหล่านี้เลยที่ทำให้มันเกิดลมไม่เดินเนี่ยคือของพี่เนี่ยมันจะมีบางจุดที่ตอนนั้นที่ผมพูดอะคือลมมันไม่ค่อยเดินเพราะว่า อาจจะไปบล็อกมันไว้บางส่วนนะอย่างเงี้ย แล้วก็ พอเราแตะนอกแตะในอย่างที่บอกว่า อย่างเงี้ยมันคลายออกแล้วเนี่ย มันจะค่อยๆลมค่อยๆเดินละแล้วพี่จะรู้สึกว่าเราเบาขึ้นตัวเราเบาขึ้นเรารู้สึก เรามีแรงมากขึ้นแต่ว่าอย่างนั้นน่ะพี่อืม ฮะ
แต่หัวนี่มันยังหนักอยู่ตลอดแต่ว่าเราก็พยายามคลายตลอดแต่พอมันคลายออกไปเนี่ย
หัวพี่ หัว
หมายถึงว่ามันไอ้เรื่องตัวตึ้มเนี่ยมันมีทั้งตัวอยู่แล้วแหละอาจารย์กุ้ง มันมี แต่ความรู้สึกเนี่ยนะหมายถึงว่าเราดูกายใช่ไหมนี่พอเรามาดูใจเนี่ยหัวใจนี่เราเห็นชัดเลยไอ้คำว่าตอนที่เราดูกายดูใจเนี่ยไอ้ตอนที่มันคลายออกไปทั้งตัวนี้เราดูความรู้สึกทางใจทั้งตัวได้ไหมว่า
ได้
มันไม่สลายตัวแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่คือเราดูสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละครับพี่เมื่อเรารู้สึกยังไงว่าโอ้ตรงนี้มันสลายออกจากตัวไปไม่สบายตัวมันเหนื่อยล้าก็รู้ว่าเหนื่อยล้าฮะ ฮะตามรู้ก็
เพราะไม่มีตำแหน่งไม่มีตำแหน่งอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่มีตำแหน่งแล้วครับพี่ตอนนี้ไม่
มันเป็นตัวรู้มันเป็นตัวรู้ของมัน
ตัวรู้อย่างเดียวว่าไม่มีตำแหน่งแล้วโอ้มันล้าทั้งตัวเนาะอย่างบางทีพี่รู้สึกตัวเนี้ยบางทีหัวพี่ซึมซึมใช่ไหมแล้วพี่รู้สึกว่าหัวซึมซึมบางทีมันก็พอไปดูหัวหน้าอกปั๊บไอ้ซึมซึมที่หัวก็เบาลงแต่เดี๋ยวมันก็ซึมขึ้นมาใหม่แล้วมันก็จะมีที่หน้าอกใหม่แสดงว่าไอ้ที่หัวกับที่หน้าอกเนี่ยมันเก็บข้อมูลเป็นระบบเอาไว้อะพี่
ค่ะ
เราก็ไปเที่ยวรู้บ่อยๆ เนาะ
ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเวลาไปเดินจงกรมเลย
เป็นยังไงพี่
เวลาไปเดินจงกรมนี่พี่ก็เดินธรรมดาดูท้องฟ้าดูอะไร
เอาได้ดีดีอันนี้ดีฮะ เพราะเดินจงกรมพี่ก็
เราไม่ได้
โอเคนะ
ดูเท้านะ
ไม่ดูเท้า
แต่เราก็ดู
แต่ว่าบางทีพี่เดินไปบางครั้งมันจะเผลอไปแบบไปเพ่งมันก็มีเหมือนกันบางทีพี่จะรู้สึกว่ามันซึมซึมเหมือนกันก็มีนะพี่ก็รู้ซึมหยุดเลยนะถ้ามันซึมพี่ก็รู้ว่าซึมหยุดดูซึม
ทิวทัศน์
อ๋อมันซึมนะมันหนักหัวหนักตัวนะรู้ไปแล้วก็แล้วค่อยเดินใหม่เดินสบายๆดูนั่นดูนี่ไป ครับประมาณนี้พี่
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีหัวกับหน้าอกอยู่นะตอนนี้นะ แต่ว่ามันคลายไปเยอะแล้วล่ะแต่ก่อนมันเยอะกว่านี้แต่มันยังมีอยู่ให้ทำต่อไปพี่
ให้มันจางคลายให้มากที่สุด
ใช่ใช่ให้มันจางคลายออกไปเพราะว่าบางทีเราทำหลายคือเราสร้างมันไว้หลายรอบอะตอนมันเกิดเพราะฉะนั้นตอนคลายก็ต้องคลายหลายรอบหน่อยฮะ ครับ ตอนนี้คุยกับพี่
ไอ้ตัวรู้
ตอนเนี้ยตอน
เนี่ย คือตัวรู้เนี่ยก็คือมันเป็นตาของใจหรือเปล่าตัวรู้เนี่ย
ไม่
คือหมายถึงว่าพอเราหลับตาปุ๊บเนี่ยมันจะรู้อ่ะ
เป็นไรพี่
แบบดูตรงไหนก็ได้อ่ะในตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ดูทั้งตัวก็ได้
ใช่เพราะธาตุ รู้อยู่ทั่วทั้งหมดนะพี่ธาตุรู้อยู่ทั่วทั้งตัวครับตรงไหนก็ได้จะดูจากหัวมาดูจากแขนมาก็ได้ดูคืออยู่ดูรู้ตรงไหนก็มาก็อยู่ตรงนั้นนะครับพี่ไม่ซีเรียสครับ
ดูรอบตัวก็ได้ แล้วดูนอกตัวได้ไหมอย่างดูวิวทิวทัศน์นอกตัวอย่างเงี้ยเห็
ไม่เราใช้เวลาดูทิวทัศน์เนี่ยเราก็ดูจากสายตาเราสิพี่มองมันก็รู้แล้ว
นต้น ดูจากสายตาที่ลืมตาใช่ไหมคะ
รู้โอเคเรามองไปแล้วก็ บางทีเรามึนหัวมองแล้วมึนรู้สึกมันซึมๆก็รู้ว่าซึมๆอย่างเงี้ยคืออะไรมาก็รู้อย่างนั้นนะพี่
อ๋อรู้แล้วก็ละรู้แล้วละไป
รู้ละใช่ใช่เรียกมาดูอ่ะคือสภาวะเขาเรียกให้เรามาดูก็คืออะไรมันมาตอนนั้นเราก็ดูมันตอนนั้นแหละพี่ ไม่มีรูปแบบ
อ๋อเข้าใจ
ไม่มีรูปแบบ
อันนี้คือคำพูดที่ทำให้สะกิดใจและทำให้เราจำได้ทำให้เรามี สติที่จะคิดเนี่ยอย่างอาจารย์พูดมาอย่างนี้เหมือนที่บอกว่าพระอาจารย์รัตน์พูดว่าปล่อยปล่อยปล่อยเงี้ยอาจารย์กุ้งพูดมาอย่างนี้ทำให้พี่รู้เลยว่าสภาวะที่เรียกมาดูพอดูเราให้เรียกเรามาดูดูเสร็จแล้วเราก็ปล่อยดูเสร็จแล้วเราก็ปล่อย
อืม ใช่แล้วก็ปล่อยใช่ใช่ฮะอย่างนั้นแหละฮะ ก็นั่นแหละก็คือเรียกว่าการคลายสังขารขันธ์ไอ้ที่เขาเรียกมาเนี่ยคือมันกำลังจะคลายออกนะฮะมันถึงมาผุดที่เราเห็นแล้วพอเรารู้ปั๊บมันก็คลายออกและไอ้ข้างล่างก็ลอยขึ้นมาให้เราเห็นอีกคือเรียกเรามาดูใหม่อย่างเงี้ยฮะ ครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจ
พอเราทำหลายรอบเนี่ยฮะมันก็ต้องรับการรู้หลายรอบฮะ ตอนเราสร้างนะฮะ
ค่ะแต่ตอนนี้ นี่พูดถึงการปฏิบัติธรรมแต่ตอนเนี้ยท่านก้องท่านไลน์มาจากอเมริกาท่านพูดว่า สภาวะช่วงเนี้ยให้รีบเร่งปฏิบัติธรรมเพราะว่ามีพลังงานเอื้ออำนวยทำให้การปฏิบัติธรรมได้ผล
ใช่ครับพี่ใช่ฮะใช่ฮะมันสภาวะตอนนี้มันมีสองฝั่งคือฝั่ง dark ก็ปล่อยขึ้นต่ำมาฝั่งแสงก็ปล่อยขึ้นสูงมาเพราะฉะนั้นบางเวลาเนี่ยพอขึ้นสูงเข้ามาเนี่ยเมื่อกี้ผมเพิ่งพูดกับพงษ์เลยว่าสมมติความถี่ประมาณ20เนี่ยเราจะบรรลุธรรมตอนนี้เรา19อ่ะพี่พอเขาปล่อย20ปั๊บมัน19มันพุ่งขึ้นไป20เลยพี่ พี่เข้าใจเนาะเพราะมันความถี่มันเชื่อมต่อกันเพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่เราจะขยับภพขึ้นไป
ช่วงนี้เห็นเมื่อวานนี้ภาพพระอาทิตย์ทรงกลดโอ้โห อลังการมากเลยในกรุงเทพตอน 11 โมงอะค่ะ
ครับอืม
มหัศจรรย์มากเลย เขาบอกว่าสู้กันระหว่างขาวกับดำ
ครับ ครับ สู้กันในเมืองไทยตอนนี้พี่
ใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าตอนนี้เขาบอกว่า เขา ขอพูดนอกเรื่องนี้เขาบอกว่ามีผู้มีอำนาจคิดจะแบ่งแยกประเทศไทยเป็นส่วนๆแล้วก็จะแบ่งผลประโยชน์กันอย่างเงี้ยและเบื้องบนพิโรธมาก
อืม
ก็เลยจัดทัพลุยเลยเมื่อวานนี้ค่ะ
อืม อืม
พอดีพี่ได้ข่าวจากไม่ทราบอาจารย์รู้จักคุณนบไหม
รู้จักครับพี่ดูฟังอยู่ครับฟังอยู่ครับฟังอยู่
พี่ตามคุณนบอยู่ว่า
ครับตามดูอยู่
เขามีอะไรแปลกแล้วก็มีอะไรที่เฉลยอะไรบางอย่างให้เรารับรู้ได้เยอะ คุณนบเนี่ย
ครับ
บางทีพี่ข้องใจอะไรบางอย่างมันผุดขึ้นมาเลยอะ
ครับ
แล้วพี่ก็สบายใจหมายถึงว่าพอเห็นข้อมูลเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ดีแล้วครับพี่เราก็ศึกษาข้อมูลรอบด้านเอาไว้แล้วก็การปฏิบัติเราก็ทำตามวิธีการของเราไปเพื่อรุดหน้าไปพี่
ดีค่ะอาจารย์ ได้ค่ะอาจารย์
ครับ
ยินดีกับพงษ์ยินดีกับจิตรา
ครับ
เดี๋ยวคนที่สามต่อไปคอยฟังข่าวดีกัน
ครับ ครับครับครับเดี๋ยวมีมาเรื่อยครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์กุ้งสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ